สวัสดีนะครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมแต่ผมอยู่ที่คลองหลวงคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอนะครับเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มากับ mu 7 Gold Series ปี 08 สีสว่างกันบ้างนะครับหรือสีแชมเปญสียอดนิยมของเขานั่นเองนะครับเผื่อท่านใดไม่ชอบคันคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมวันนี้จัดให้แล้วนะครับสำหรับรถสีสว่างคันนี้นะครับมาพร้อมกับ story วันแรกที่ได้รถมา การทำ car spa ภายในแบบเต็มระบบนะครับผม service ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตรวจเช็คช่วงล่างให้ในระดับหนึ่งนะครับตัวรถพร้อมต่อการใช้งานนะครับผมในราคา 259,000 บาทนะครับผมถ้าคุณชอบถ้าคุณคิดว่าใช่นะครับราคาสมเหตุสมผลเดี๋ยวไปชม story กันก่อนก่อนตัดสินใจแล้วเดี๋ยวมาชมรายละเอียดกันตอนท้ายคลิป สวัสดีครับ First Impression นะครับ จริงๆ รถคันนี้เข้ามาช่วงปีใหม่นะครับ แต่ว่าเพิ่งมาว่างรีวิวหลังปีใหม่นะครับผมติดภารกิจยาวเลยนะครับผม คันนี้เป็น mu7 นะครับโฉม Gold Series นะครับอ่ะน่าจะจอดจนแบตหมดแล้วนะครับพอดีผมก็เพิ่งกลับมาเมื่อกี้เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวถ่ายในส่วนของ detail เลขไมล์ให้ดูก่อนนะครับผม เลขไมล์โชว์อยู่ 180,000 กิโลเมตรนะครับผมตัวรถเป็นรถ 2 มือนะครับรถ 2 มือแต่ว่าเจ้าของคนแรกอ่ะรีไฟแนนซ์2รอบนะครับ เจ้าของคนที่ 2 เนี่ย ทำการซื้อแบบผ่านไฟแนนซ์ด้วยนะครับผมก็เลยทำให้ลำดับในเล่มคันนี้เนี่ยจะเยอะนิดนึงนะครับโอ้แบตหมดโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะ ก็ในส่วนของภายในก็ทั่ว ๆ ไปนะครับ ตามการใช้งานนะครับผมตัวรถผมเช็คประวัติไปละการันตีว่าเป็นไมล์แท้นะครับผม ก็ค่อนข้างมั่นใจได้นะครับ ภายในด้านหลังส่วนใหญ่ก็จะสะอาดอยู่แล้วนะครับด้านหลังอันนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ โครงสร้างสวยหมดนะครับ โครงสร้างสวยหมดไม่มีอะไรจะมีตำหนิที่เด่นหน่อย คือตรงนี้นี่ ไฟท้ายแตกนะครับไฟท้ายแตกอ่ะเดี๋ยวจัดการให้นะครับเดี๋ยวจัดการให้เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย ยังลังเลอยู่ว่าจะขายคันนี้แบบไหนดีนะครับก็เดี๋ยวคิดอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าคลิปนี้ on เนี่ยก็คงตัดสินใจได้แล้วนะครับอ่ะด้านหลังสวยหมดนะครับด้านหลังสวยหมดจำได้ว่าไม่มีแม่แรงให้เออจริง ๆ ด้วยนะครับผม ตำหนิอีกจุดหนึ่งนะครับคันนี้จริงๆอ่ะพื้นฐานสีเป็นสีเดิม แต่เป็นสีเดิมที่ซีดแล้วนะครับ เพราะว่า พี่เจ้าของอ่ะแกอาจจะจอดตากแดดนิดนึง แต่ว่าเป็นลักษณะการตากแดดที่อยู่ในร่ม ลูกค้างงไหมคือจริงๆรถคันนี้จอดอยู่ในโรงจอดรถโดนแดดแค่ตอนบ่ายนะครับ พวกคิ้วต่างๆ เนี่ย มันยังถึงคงสภาพได้ดีนะครับ แต่ว่าโดนแดดเลียนะครับโดนแดดเลียจนซีดนะครับถ้าฝากระโปรงก็จะหนักหน่อย แต่ว่า ถ้าบริเวณอื่นน่ะก็คือซีดทั้งคันเลยนะครับซีดทั้งคันเลย อาจจะต้องขัดสีหรือเก็บสีเลยนะครับผมก็จะด้านๆหน่อยนะครับ คือแลกเกอร์เนี่ย เสื่อมสภาพนะครับผม ก็ไม่ค่อยเจอลักษณะของรถประมาณนี้นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับตอนเนี้ยนะแต่อย่างตอนเนี้ยผมอ่ะจอดอยู่ในร่มก็จริงแต่ว่าแดดโดนช่วงบ่ายนะครับพอแดดโดนช่วงบ่ายเนี่ยปุ๊บ รถเนี่ยมันก็เลยดูเสื่อมแบบแปลกๆนะครับคือโดนไอความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตีเป็นสีซีดทั้งคันแล้วกัน อย่างอันนี้ก็ติดซีดแล้วนะครับ ติดซีดหมดเลยนะครับมีตรงนี้เงาหน่อยนะครับผม ส่วนใหญ่จะหนักหนักไปทางเครื่องหน้านะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ เดิมๆอ่ะ นะครับ มี ที่คุยคร่าวๆก็มีเรื่องของ EGR ที่ว่าเจ้าของอุดมานะครับ แต่เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนึง เพราะว่าเขาใส่สายหลอกมาแล้วนี่ไงนะครับ สายหลอกนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็โดนแบตลูกหนึ่งแน่นอนสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าจอดนานไปหรือเปล่านะครับ จอดนานนี่หมายถึงนานนานที่ผม <laughs> คือตั้งแต่คริสต์มาสจนถึงปีนี้ปีใหม่เนี่ย ไม่ได้แบบว่างมาถ่าย detail คันนี้เลยนะครับผม ก็เพิ่งมาถ่าย detail first impression ให้ รีวิวโครงสร้างนะครับผมพรมก่อนก็ได้นะครับพรมมีคราบฝังลึกที่เอาไม่ออก1จุดนะครับเด่นๆเลย ตรงนี้เป็นตัวขารองเบาะแถวที่3นะครับผมพรมก็ได้ประมาณสัก 80% อยู่นะก็จะมีคราบฝังลึกบางจุดที่แบบไม่ไหวแล้วนะครับทำยังไงก็เอาไม่ออกนะครับผมนี่ซัก 2-3 รอบแล้วนะฮะนี่ พรมอีกฝั่งหนึ่ง โอเคนะครับพลาสติกแบ็คไลท์ผมให้พี่พาร์ทไทม์มาจัดการให้นะครับก็เลยไม่ได้มีวิดีโอ ให้ชมนะครับผมในส่วนของพลาสติกแบ็คไลท์โอเคภายใน คันนี้ใช้วิธีการล้างเอานะครับเนื่องจากว่าผมล้างซอกประตูแล้วน้ำมันลงก็เลยล้างเลยแล้วกันนะครับโครงสร้างสวยหมดนะครับผมไม่มีชนหนักนะครับการันตีได้ปกติถ้าเป็นรถสูง SUV เนี่ยดูข้างบนเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอกนะครับต้องดูตรงนี้นี่ดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่นะครับผมถ้าชนหนักเนี่ยชิ้นนี้จะเสียรูปหมดแล้วนะครับเขาใช้วิธีการตัดปะผุข้อเปลี่ยนผ่าอะไรก็แล้วแต่เขาแต่มันจะไม่เดิมไม่ใสแบบนี้นะครับอันนี้คือเดิมๆใสๆเลยนะครับเสา C เสา D นะครับผมเสา C เสา D สวยทั้งหมดนะครับ blower ล้างไปให้แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้แกะล้างตู้ข้างในนะครับเคยแกะล้างแล้ว ค่าซ่อมแพงมากเลยนะ ไม่แกะดีกว่าให้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำดีกว่าโอเคพื้นอะไรสะอาดหมดนะครับนี่คันนี้นะครับผมโครงสร้างเสา B ก็สวยนะครับเสา B ฝั่งนี้ ก็สวยนะครับมีป้ายเข็มขัดนะครับที่ทำความสะอาดไปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้เนี้ยบมากหรอกเข็มขัดเดี๋ยวผมไม่กล้าจริงๆนะครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าถอดมาล้างอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเข็มขัดติดนะครับกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับนี่ขนาดว่ารถยังไม่ใช่ตัวมีจุดระเบิดนะถ้ารถบางคันเนี่ยมีเข็มขัดดึงรั้งอัตโนมัตินะครับอันนั้นนะห้ามโดนน้ำเด็ดขาดเลยนะครับผมโอเคนะครับภายในสะอาดหมดเนาะก็พยายามเป่าฝุ่นฉีดฝุ่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่มีสนิมไม่มีอะไรนี่นะครับ โอเคเสา C เสา B ฝั่งนี้นะครับสวยหมดนะครับสวยหมดนะโอเคคาดเข็มขัดก็อาจจะมีเหลือบ้างนะครับได้ประมาณนี้จริงๆได้ประมาณนี้จริงๆไม่โกหกนะครับไม่โกหกนะโอเค แนวหลังคานะครับไม่เคาะไม่คว่ำเสาเอสวยหมด นี่เสาเอฝั่งนี้สวยหมดเพราะว่าปกติเนี่ยถ้ารถคว่ำรถอะไรอย่างเงี้ยครับ แนวหลังคาจะเสียก่อนเลยเนื่องจากน้ำหนักจะทิ้งไปด้านหน้าเนื่องจากว่าเครื่องยนต์อยู่ด้านหน้านะครับผม คันนี้ก็ภายในน่าจะเสร็จก่อนส่วนภายนอกไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับช่วงนี้อู่สี ค่อนข้างล่าช้านิดนึงนะครับ ไม่นิดหรอกล่าช้าเลยครับผมปีใหม่ลูกน้องไปแล้วก็ <laughs> ไม่กลับมานะครับผ้าหลังคานะครับ คาอยู่ท่านี้หลายวันละ <laughs> โอเคผ้าหลังคาก็ถือว่าสะอาดนะครับคันนี้ทำได้ดีนะครับ 80% ทำได้นะครับก็อาจจะมีคราบฝังลึกบ้างนิดนึงนะครับบางจุดที่เอาไม่ออกแต่โดยรวมเนี่ยคือสวยแล้วนะครับเบาะก็ซักให้แล้วแต่ก็เป็นคราบฝังลึก เอาไม่ออกอยู่ดีนะครับผมก็ทำเท่าที่ทำได้ทำให้ดีที่สุดนะครับผม โอเคอันนี้ยังแอบชื้นอยู่เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะครับไอน้ำลงนะครับเบาะ ตอนหลังเดี๋ยวผมฟอกให้นะครับวันนี้ช่างฟอกเข้ามาแล้วนะครับเบาะไม่ได้ไม่ขาดมีอะไรนะแต่ว่าอยากจะทำให้ดีอยากจะเก็บหนังแท้ไว้แต่ว่าคู่หน้าเนี่ย ขออนุญาตหุ้มใหม่เลยนะครับคู่หน้ามีแอบขาดนิดนึงนะครับส่งไปหุ้มแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย detail อะไรไว้ให้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะดีไซน์รถคันนี้มาในรูปแบบไหนโอเคครับ รีวิวน้ำหล่อเย็นนะครับผม วาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับผมน้ำไม่ดันฝาไม่โก่งนะครับผมระบบน้ำปกตินะครับถ้าน้ำดันฝาโก่งเนี่ยเดือดปุ๊ดปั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 ดเลยนะครับผมรวมถึงจะเป็นฟองอากาศเป็นเม็ดวิ่งขึ้นมาเลยนะครับอันนี้คือกำลังไล่ระบบอากาศอยู่นะครับอันนี้คันนี้ผมขออนุญาตถ่ายน้ำหล่อเย็นให้2รอบนะครับโดยที่รอบแรกเนี่ยเป็นการถ่ายล้างระบบก่อนนะครับเนื่องจากว่าทางเจ้าของครับแกไม่ได้ใส่น้ำหล่อเย็นมานะครับผมก็เลยทำให้ต้องถ่ายถึง2รอบนะครับบางคัน3รอบแหละครับผม นะครับวาล์วน้ำเปิดเรียบร้อยโอเคนะครับ คันนี้เดี๋ยวแก้ไขเรื่องโค้ด EGR ด้วยนะครับ โอเคสบายใจได้นะครับไม่อนุญาตให้ลูกค้าเปิดนะครับลูกค้าบางท่านมาถึงเปิดผิดวิธีนะครับผมโอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ mu7 Gold Series สีแชมเปญคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะครับพื้นฐานเรื่องของสีวันนี้เกินกว่า 90% นะครับผมเอา 80% ก็พอเดี๋ยว 90% จะดูเวอร์ไปนะครับผมมีบางจุดที่เก็บสีมาบ้างนะครับจุดที่เก็บสีหลักๆเลยนะครับจะเป็นในส่วนของฝากระโปรงนะครับผมถ้าลูกค้าชมจาก story ลูกค้าเห็นอยู่แล้วนะครับผมมือเปิดรวมถึงราวหลังคานะครับผมในจุดอื่นนะครับผมทางช่างเนี่ยเขาใช้วิธีการฟื้นฟูสภาพแลกเกอร์และขัดสีนะครับถ้าลูกค้าชมจาก story เนี่ยช่วงแรกอะครับสีบริเวณด้านข้างเนี่ยจะมีความด้านเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าช่างเขาประเมินแล้วว่าพื้นฐานสีเนี่ยมันยังดีอยู่นะครับแค่ขัดฟื้นฟูแลกเกอร์ผลลัพธ์ก็เลยออกมากลายเป็นรถคันหนึ่งที่สีสว่างและสดใสนั่นเองนะครับผมเผื่อท่านใดกำลังมองหา mu7 สีสว่างสักคันหนึ่งราคาไม่ข้าม 300,000 นะครับจัดมาให้แล้วนะครับผมคันนี้ปี 08 หรือโฉม Gold Series 259,000 บาทนะครับผมคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับสำหรับ mu7 เพราะว่าพื้นฐานกว้างขวางนะครับและลูกค้าชมจาก story เนี่ยผม service ให้เรียกได้ว่าพร้อมต่อการใช้งานแล้วนะครับมีเพียงตัวยางเท่านั้นเองนะครับที่ให้ลูกค้าตัดสินใจนะครับตัวยางสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าคำแนะนำผมคือควรเปลี่ยนนะครับถ้าลูกค้าอยากจะให้ผมเปลี่ยนยางให้นะครับคิดเพิ่ม 10,000 บาทเป็น 269,000 บาท ขออนุญาตไปแบบรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าตัวรถนะครับเรียกได้ว่าลูกค้าแทบจะชมจากใน story ครบทุกส่วนแล้วนะครับมีไฟท้าย อันนี้ผมเบิกมาให้ใหม่นะครับเนื่องจากว่าตอนแรกนะไฟท้ายแตกนะครับกันชนชิ้นนี้ผมเก็บสีมานะครับโอเค เพิ่มเติมเข้าไปนะครับและในส่วนของพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถ คงไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะนะครับสำหรับ mu 7เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ชอบ mu 7เนี่ยคือเน้นในเรื่องของความอเนกประสงค์ความกว้างของห้องโดยสารอยู่แล้วนะครับพรมชุดนี้ผมไม่ได้ใส่ให้นะครับผมเพราะว่าตัวรถเนี่ยมีพรมกระดุมมาให้นะครับใช้พรมกระดุมดีกว่านะครับพรมนี้เก็บไว้นะครับผมภายในนะครับผมเอาในเรื่องของการใช้งานก่อนนะครับคงไม่ต้องพูดเยอะ mu 7เนี่ยยังคงครองแชมป์ในส่วนของ SUV หรือ ppv นะครับที่แถวนั่งตอน2เนี่ยนั่งสบายที่สุดนะครับเรียกได้ว่าณวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเน้นในเรื่องของการสะดวกสบายในการนั่ง mu 7คือที่1นะครับผมเบาะตอน 2 ผมใช้วิธีการฟอกเอาให้นะครับผมเพราะว่าอยากจะเก็บ texture แบบเดิมไว้นะครับเป็นหนังแท้น่าสัมผัส ในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับขออนุญาตหุ้มมาให้ใหม่นะครับผมเนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยมีขาดเล็กน้อยนะครับตัวรถเนี่ยท่านเจ้าของเก่าแกเปลี่ยน front 2ดินมาให้นะครับพวงมาลัยผมขออนุญาตนำไปหุ้มหนังมาให้ใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมมีการเสื่อมสภาพตามอายุตามการใช้งานนะครับผมเลขไมล์180,000ตีสัก190,000โลนะครับก็ถือว่าไม่เยอะเกินไปนะครับถ้าเทียบกับอายุกับปีรถนะครับผมโดยภาพรวมก็อาจจะมีหัวเกียร์สึกบ้างนะครับผมของแบบนี้เสื่อมตามปีรถนะครับลูกค้าไม่ใช่เสื่อมตามเลขไมล์ต้องเคลียร์กันแบบนี้ก่อนนะครับผมห้องเครื่องยนต์คงไม่ต้องคุยเยอะผม service ของเหลวให้หมดแล้วแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับตัวรถ ท่านเจ้าของเก่าคาดว่าน่าจะอุด EGR มาแล้วนะครับทีนี้ผมใส่สายหลอกมอเตอร์ EGR มาให้เพิ่มด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ไฟโชว์ EGR ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ารถเนี่ยน่าจะอุด EGR มาแล้วนะครับโครงสร้างสวยหมดรับประกันได้ในเรื่องของอุบัติเหตุว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน และบทสรุปของ mu 7 Gold Series สีสว่างแชมเปญคันนี้นะครับผมคือเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบรถสีสว่างสีทองนะครับคือเป็นสีชูโรงของเขาเลยในสมัยนั้นนะครับในราคาที่จับต้องได้ 259,000 บาทนะครับผมราคานี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับผมถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์ทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ผมต้องบอกกันว่าณวันนี้นะครับปี 2568 มีตัวเลือกเดียวที่เหลืออยู่คือไฟแนนซ์ของ Tisco นะครับเงื่อนไขค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับคนขายเป็นคนบอกเองเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เกณฑ์การพิจารณาไฟแนนซ์เนี่ยค่อนข้างจะยากเลยนะครับแต่ว่าปรึกษาได้นะครับแต่ก็เรียนตามตรงว่าไม่การันตีในเรื่องของผลการจัดไฟแนนซ์นะครับขออนุญาตขายเป็นเงินสดเลย 259,000 บาทนะครับผมราคานี้ลูกค้าได้รถที่ทำคาสปาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าได้รถที่เก็บงานภายนอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจว่าสวยงามสะอาดตาแน่นอนเกินกว่า 80% ของเหลว service ให้แล้วตรวจเช็คช่วงล่างให้บางส่วนแล้วนะครับตัวรถพื้นฐานพร้อมต่อการใช้งานนะครับผมแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับคือในเรื่องของลำดับในเล่มนะครับผมรถของผมทุกคันผมโอนเข้าชื่อผมทุกคันนะครับและพื้นฐานของรถคันนี้เป็นรถ2มือนะครับทีนี้พอโอนเข้าชื่อผมด้วยลำดับในเล่มจะเยอะถ้าท่านใดซีเรียสลูกค้ามองผ่านคันนี้ไปได้เลยนะครับผมรถจอดอยู่คลองหลวง คลอง 4 จังหวัดปทุมธานีนะครับผมลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอนะครับขอความกรุณาลูกค้าโทรนัดล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้อยู่ที่เต็นท์นะครับผมจะอยู่แค่เฉพาะวันที่ทำรถเท่านั้นนะครับผมเปิดเผยโครงสร้างให้เห็นชัดเจนแบบนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับผมตัวรถเพิ่มเติมให้พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าครบจบและพร้อมใช้งานเหลือแค่เรื่องยางเท่านั้นเองที่ลูกค้าต้องตัดสินใจถ้าให้ผมดูแลผมขอเพิ่ม 10,000 บาทนะครับฝากลูกค้าติดตาม YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิค่ะ CH ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ ส่งท้ายคลิปนะครับผมณวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2568 นะครับผมมี mu-7 ให้ลูกค้าเลือก 2 คันที่เป็นปีเดียวกันนะครับ ต่างกันแค่คันนี้เป็นรุ่นพิเศษ monotone นะครับผมคือถ้าเป็นโฉม Gold Series ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น two-tone แบบนี้นะครับผมแต่ถ้าท่านใดชื่นชอบความเป็น monotone หรือสีโทนเดียว คันนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับเผื่อท่านใดไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับคันนี้เป็นทางเลือกได้เลยนะครับเป็นรุ่นพิเศษของเขาทุกอย่างเหมือนกันหมดราคาเท่ากัน 269,000 บาท เพราะคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วนะครับคันนี้ราคา 259,000 บาทนะครับผมแต่คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนยางให้นะครับถ้าให้เปลี่ยนยางให้บวกเพิ่ม 10,000 บาท ทั้ง 2 คันปี 08 เท่ากัน ราคาใกล้เคียงกัน ราคาเท่ากันเลยดีกว่านะครับผมแค่เปลี่ยนยางกับไม่เปลี่ยนยางรุ่นพิเศษกับรุ่นสีแชมเปญ Gold Series นะครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ